ช้าล่าช้าบ้างอะไรนะก็ เด็กก็ใหม่ๆทั้งนั้นนะก็ให้อภัยกันได้เนาะ <laughs> ก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้นะครับเป็นการไถ่โทษวันนี้ก็ เดี๋ยวไว้วันหลังก็มากันบ่อยๆแล้วกันนะฮะมาเป็นหน้า มาเป็นหน้าม้าให้ด้วยนะ <laughs> นะก็ช่วยๆกันบอกต่อด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณฮะ ขอบคุณมากครับวันนี้นะฮะ ขอบคุณพี่พี่น้ำแข็งด้วยนะครับผมเล่นเกินเวลามานะฮะอดดูบอลด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
อดแช่งแมนยูใช่ไหมพี่
ไม่รู้ผลก็สบายใจ
อ่า
ก็ วันนี้มาจริงๆแล้วก็เป็นเกียรติกับผมเหมือนกันนะครับที่น้องไบร์ทเชิญมาเล่นนะครับก็ยังขออวยพรให้ร้านของไบร์ทเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ขอให้แฟนคลับอุดหนุนไบร์ทไปตลอดเลยนะครับ
ขอบคุณครับพูดได้ดีพี่ซันนี่มีอะไรพูดไหมครับ เราไม่มีอะไรจะพูดมากครับแต่อยากถามไบร์ทว่าไบร์ทรู้สึกยังไงครับที่ขายได้เป็นหมื่นแล้วให้กูหกร้อยเนี่ยฮะ ล้อเล่นนะครับก็งานถือดีกว่า ก็นะครับผมเองเนี่ยกับไบร์ทก็สนิทกันเพราะว่า เราสนิทกันใช่ไหมโอเคโอเคเคลียร์ให้แน่ใจก่อนนะครับไม่ใช่คิดไปเองนะก็ ผมภูมิใจน้องคนนี้เสมอนะครับเพราะว่า ไม่ได้พูดว่าภูมิใจเพราะว่ามันเป็นการสร้างภาพแต่อย่างใดก็รู้ว่าผมไม่ใช่แนวนั้นผมเป็นคนจริงๆนะครับก็ เป็นคนจริงๆครับ ผมเป็นคนจริงใจนะครับถ้าผมรักใครหรือชอบใครหรือไม่ชอบใครนะครับผมจะบอกตรงๆนั่นหมายถึงก็ทำให้แน่นอนแฟนคลับผมเลยน้อยเพราะว่าผมค่อนข้างพูดตรง รับไม่ค่อยได้กันนะครับ
เพื่อนมึงก็น้อยด้วยไม่ใช่ไหม
ไม่เป็นไรมีแค่พวกมึงก็โอเคแล้วแหละ <laughs> นะครับก็ภูมิใจน้องไบร์ทแล้วก็ขอให้ไบรท์เนี่ยประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องร้านที่ทำหรือจะเป็นเรื่องอื่นนะครับขอให้ไบร์ทมีงานบันเทิงอื่นๆด้วยละครละครอีเวนต์ต่างๆขอให้จัดมาอย่างเต็มเพื่อที่แฟนคลับนะครับจะได้ตามกันเยอะๆผมเองนี่ก็ ก็จะคอยเป็นกำลังใจให้ไบร์ทแล้วก็มีโปรเจกต์อะไรเราก็จะร่วมกันทำสม่ำเสมอเท่าที่ทำได้นะครับเท่าที่สัญญาไบร์ทจะเอื้อนั่นเองก็ขอให้ไบร์ทเจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ